ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับทุกๆท่านนะคะสำหรับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยสำนักติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของเรา ได้ดำเนินการจัดให้ท่านได้รายงานผลการดำเนินงานนะคะ ที่ได้ดำเนินการในทุกๆปีที่ผ่านมาแต่สำหรับปีนี้ เนื่องจากว่าได้เกิดสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ขึ้นมานะคะ จึงทำให้การรายงานของท่านเนี่ยจะต้องดำเนินการปรับเปลี่ยน โดยท่านจะต้องดำเนินการรายงานในระบบที่พูดง่ายๆว่าการออนไลน์นะคะ โดยที่มีความเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ นโยบายบิ๊กล็อก แล้วก็ของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของท่านเลขาธิการไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เออสำหรับในการดำเนินการครั้งนี้นะคะ สำนักต่างๆเนี่ยก็ได้ร่วมกันจัดทำเครื่องมือเพื่อที่ให้ท่านเนี่ยได้ดำเนินการตอบมายังสพฐนะคะ ก็คิดว่าจะเป็นแนวทางที่ทำให้เกิดความง่ายแล้วก็สะดวกต่อท่านในการรายงานผลการดำเนินงานที่ท่านได้ที่ท่านได้ดำเนินการไปในปีงบประมาณที่ผ่านมานะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดทำการรายงานครั้งนี้ จะทำให้เกิดความสมบูรณ์และก็สะดวกต่อท่านนะคะ อย่างไรก็ตามก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้อำนวยการเขตทุกท่านที่ดำเนินการรายงานข้อมูลต่างๆมาให้กับทางสพฐเรา แล้วก็บุคลากรที่อยู่ในแต่ละเขตที่ได้ทำงานอย่างหนักในในการดำเนินการสำหรับปีนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีข้อปัญหาหรือสิ่งใดที่ทางสำนักติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานที่จะช่วยท่านแก้ปัญหาได้ ก็ขอได้ให้ท่านแจ้งเรามานะคะ ก็ด้วยความยินดีอย่างยิ่งนะคะ ค่ะ ก็ในโอกาสนี้ขอก็ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ